ปีกนกนะครับมีแบบไหนกันบ้างครับวันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับสำหรับใครที่ กำลังนะครับเจอปัญหาตัวนี้อยู่นะครับจะได้เลือกดูนะครับ ให้ถูกวิธีแล้วก็ประหยัดเงินแล้วก็แบบมาแบบครบเซตเลยนะครับเผื่อใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยไอปีกนกเนี่ยถ้าเกิดมันเสียจุดนี้นะครับเราจะสมควรจะดูแบบไหนอะไรยังไงเพื่อจะให้คุ้มแล้วก็ประหยัดแล้วก็ เอามาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะพาไปดูนะครับสำหรับปีกนกในตระกูลโตโยต้าว่าถ้าเกิดเรามีการไปเลือกดูเนี่ยเราสมควรจะใช้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าปีกนกที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆเนี่ยให้สมควรเวลาดูนะดูแบบไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับผม ปีกนกที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับก็คือเป็นปีกนกในตระกูลโตโยต้า ในวีโก้นะครับที่จะแนะนำก็คืออย่างนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาตรงนี้อยู่นะครับถ้าบางคนเนี่ยถ้าเกิดไปดูปุ๊บถ้าเราไปสั่งเขาเนี่ยบางทีเราบอกว่าพี่เอาปีกนกบนนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ไปบอกเขาเนี่ยบางทีเขาก็จะหยิบเป็นปีกนกเปล่าๆมาถ้าเกิดปีกนกเปล่าๆคือยังไงครับถ้าปีกนกเปล่าๆเนี่ยมันก็จะมีแค่โครงสร้างตรงนี้เอามาให้เราครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นนั้นเนี่ยบางทีสมมุติว่าเราไปเสียอยู่ตามแถวข้างนอกอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นลูกหมากหลุดหรืออะไรอย่างนี้นะมาถึงเราก็ต้อง นะครับต้องมาอัดลูกหมากอีกคือมันก็จะหลายเรื่องนะครับเราก็เลยนะครับแนะนำนะครับให้เป็นปีกนกที่ เป็นแบบครบเซตนะครับก็คือจะมีบูทมาให้เลยนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีลูกหมากติดเอามาพร้อมนะครับเขาเรียกว่าลูกหมากปีกนกแบบครบชุดนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับแบบนี้นะครับ ก็แค่เอามาฝากเพื่อนๆเนาะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับเวลาไปดูนะครับเผื่อเราอยากจะทำเองเนาะเดี๋ยวเวลาเรามาทำเองเนี่ยบางทีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็อาจจะหายากเนาะอย่างนี้ถ้าเราดูอย่างนี้มาปุ๊บเราก็สามารถจะจัดการได้เองเลยนะครับก็คือเป็นปีกนกนะครับที่เป็นแบบครบเซตเลยนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเป็น ลูกหมากปีกนกที่มาแบบครบเซตเนาะก็คือมาถึงก็จัดการใส่ได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับก็มาฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะถ้าไม่อยากพลาดคลิปในการเลือกดูอะไรได้อีกแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามนะครับจะได้ ทำคลิปนะครับการเลือกดูอะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม